เอส เอฟ Curtain สวัสดีค่ะ วันนี้เป้ก็อยู่ที่หมู่บ้านคริสตัลลำผักชีหนองจอกนะคะ มาติดผ้าม่านให้ลูกค้าค่ะ ไปดูกันเลยมา เข้ามาที่โซนแรกนะคะ ก็เป็นโทนโถงห้องรับแขกเนาะใหญ่อลังการมากดูสิ มีแต่จุดใหญ่ๆนะคะ นี่เป็นม่านจีบผ้าโปร่งทึบเนาะด้านหน้านี่จะเอาผ้าโปร่งทุกจุดเลยเพราะว่าอยู่ ด้านข้างก็เป็นบ้านด้านหน้าก็เป็นบ้านเนาะเราต้องการความ private ก็เลือกเป็นตัวนี้เลย ลูกค้าเลือกเป็นม่านจีบปิดรางนะคะ ทั้งโปร่งทั้งทึบเลยเนาะใช้ผ้าเป็นผ้าหางกระรอกนะคะนี่มาดูผ้าใกล้ๆเนาะ ผ้าตัวนี้จะมีความเงานะคะ มีความหนาหน้าหลังเหมือนกันด้วย เขาเรียกว่าผ้าหางกระรอกนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะเป็นโซน โซนทานข้าวเนาะ ลูกค้าเลือกเป็นม่านม้วนจ้า ตัวนี้เป็นม่านม้วนซันสกรีนนะคะ เพราะว่าด้านนอกลูกค้าจะต่อเติม ต่อเติมครัวอยู่ เราก็เลยใช้เป็นตัวนี้ นะคะเดี๋ยวรูดให้ดู ตัวนี้เราใช้เป็นสีดำนะคะ กรอบกรอบลูกค้าก็เป็นสีดำเวลาเก็บขึ้นเหมือนไม่มีผ้าม่านเลยค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวรูดให้ดู เก็บขึ้นเรียบร้อยนะคะ ไม่อมฝุ่นไม่กลิ่นไม่ติดด้วยนะคะ ทานข้าวทานกับข้าวได้เลยนะคะ จุดนี้มาที่จุดโถงบันไดนะคะโซนที่สองนะคะ เป็นม่านจีบหนึ่งชั้นนะคะ นี่อลังการมาก แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เชือกประกอบเนาะ เวลาที่เราจะรูดเปิดปิดก็นี่รูดแบบนี้ได้ นี่เราเก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอหน้าต่างเล็ก
ดูออก ดูออกไหมว่าเป็นอีกสี
จิ๋ว หน้าต่างเล็กจิ๋วตัวนี้นะคะ ชั้นสองจะใช้เป็นผ้าคนละสีเนาะ แต่ว่ามันก็มีความออกน้ำตาลนิดนึง ข้างล่างเป็นโทนเทานะคะ แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ สีใกล้เคียงกันค่ะ อันนี้ห้องพระเนาะ เป็นม่าน ม่านหนึ่งชั้น แล้วก็เป็นม่านจีบเหมือนกัน รองพื้นสองเซนนะคะ นี่ แล้วก็เหลืออีกสองห้อง สองห้องอันนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ เป็นม่านจีบหนึ่งชั้นเหมือนกัน วิวข้างนอกสวยมาก เดินออกมารับลมรับบรรยากาศได้อีก เย็นดีมากเลยค่ะ นี่ แล้วก็ห้องถัดไปเป็นห้องสุดท้ายนะคะ นี่ดูมีความอบอุ่นเรียบหรูไม่มีตกเทรนนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาผ้าม่านประเภทไหนนะคะ ก็ทักมาปรึกษาเราได้เนาะยินดีให้บริการค่ะ วัดหน้างานฟรีด้วยนะคะ